หัวหมู่ขวัญ รับชมผลงานการแสดงครับท่านผู้ชมครับ
มันถูก คู่แข่ง แย่งคู่ ได้แต่ ยืนดูมันเขียว ดีนะมาดับ เพียงแป๊บเดียว ให้น้องมาเกี่ยวคิ้วโกง อกหัก นะหมดท่า นา พรเทพออกแล้ว ผมเซฟเมืองสิงห์ ความสุขลึกซึ้งเพียงหนึ่งสิ่ง ถึงผม จะไม่ดิ่งดังโด่ง เก็บความโศกเศร้า เรารักแก้มใส ต้องแอบร้องไห้โหยหา มันถูกเอฟเฟกต์ ลูกพี่แก้วฟ้า มันถูกเอฟเฟกต์ ลูกพี่แก้วฟ้าเพราะฉัน นะสาเสริมส่ง เล่นตามสเต็ป เดี๋ยวรอรางวัลก่อน
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้กับสุดยอดพระเอกจากสิงห์บุรีนะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
พระเอกเอกภพนพรัตน์หรือเซฟเมืองสิงห์นะครับพระเอกนิสัยดีมีคุณภาพอีกหนึ่งท่านนะครับวันนี้พี่เซฟนะครับร่วมเดินทางมาทำการแสดงกับทีมงานนฤพลพรทวีนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับจากแฟนคลับนะครับที่มอบให้กับเซฟเมืองสิงห์นะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ เพราะฉัน นะสาเสริมส่ง เล่นเพียงแค่ตาม ไม่ข้ามสเต็ป ฉากนี้เจ้าเซฟ เก็บทรง ขอบคุณมากนะครับ
หัวหมู่ขวัญผู้มีใจแอบรักต่อและธิดาองค์น้อยแต่ต้องผิดด้วยความหวังท่านผู้ชมทุกท่านครับ